ร้านมันอันมันทายมันอยาก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ เพราะว่าดิฉันรองบวยนะคะ นี่หน้าดูแบบว่า
หน้าซีดไงฟังพูดเป็นศพ
เป็นสไตล์เกาหลีนะคะ การแต่งหน้าแบบเกาหลี ดิฉันโดนแกล้งค่ะ โดนน้องออมมี่แกล้งนะคะ เชียร์ดิฉันสวยกว่าไม่ได้เชียร์แกล้งดิฉันเชียร์แต่งหน้าให้ดิฉันเป็นศพ
สวัสดีค่ะบัวผุดค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้
วันนี้เรามากันแบบว่าใสๆสาวเกาหลี
สาวเกาหลี
อันนี้
หน้าวิ่ง
สาวเกาหลีผู
นี่ค่ะ พอเจอไฟเสร็จปั๊บหน้าจะเป็นอย่างนี้เลย
เอาสำลีอุดด้วย
เห็นไหมหน้าไฟมาก
จะเห็นแต่รูจมูกอย่างเดียวเท่านั้นอย่างอื่นจะไม่
เอาสำลีอุด
ดิฉันโดนแกล้งค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาพูดเรื่อง
ก็เติมก๊อตเนี่ยไหม
ทั่วไป
ทั่วไปนะคะ ก็ไม่ได้จะมาพูดเรื่องอันนี้ ต้องขอโทษแฟนคลับด้วยถ้าเกิดว่า
ไม่ได้ตอบ
ไม่ได้ตอบข้อความ ไม่ได้กดไลค์ให้ ไม่ได้คอมเมนต์เวลาลงโพสต์อะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะทำดิฉันอยากจะทำให้ได้แบบว่า
อยากจะตอบทุกคนเนาะ
อยากจะใส่ใจแฟนคลับทุกคนแต่ว่าคงไม่ไหว
ไหวสิเพื่อแฟนคลับ
อยากจะทำอ่ะแต่ว่าไม่ไหวจริงๆ
เราต้องลอง
เปิด Facebook ขึ้นมาทุกครั้งคือกดไลค์เจอใครก็กดไลค์กดไลค์กดไลค์ให้หมด แต่ตอนไหนไม่ได้เปิด
คือแบบว่าเรานอนแล้วมันเลยรันมาแล้วเราก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่เราแบบว่าไม่ได้ตอบ
นี่อย่างลูกปัดอย่างเงี้ย
ขอด้วยจริงๆค่ะ
อย่างลูกปัดก็ชีก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์หรือว่าจะมากดไลค์ให้แฟนคลับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าชีก็ต้องทำสวยเพื่อที่จะลงไปทำมาหากินข้างล่างเนาะแล้วก็ทำมาหากินหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกคนแบบว่ามีหน้าที่หมด
ฝากแล้ว
ก็ยังไม่มี
เธอมีหน้าที่อะไร
แล้วก็เก่ง
ค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะเก่งเด็กซ่าที่หน้าเหมือนเต่าโอ๊ยโทษค่ะนี่นะคนนี้นะคะ
ทำไมคะ
ชีอาจจะไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์หรือชีอาจจะแบบว่าแอปนู่นนี่นั่นเข้าประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชีก็นอกจากชีแบตหมดนะที่ถึงจะไม่มีเวลา
อีดอกไม่ใช่
เพราะเวลาของชีอยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลา
ทำอะไรอ่ะ
นั่นแหละค่ะก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเราก็ต้องทำงานด้วยเนาะทำงานด้วยแล้วก็โพสต์นู่นโพสต์นี่ลงไปอะไรอย่างเงี้ยโพสต์วิดีโอลงไปโพสต์
ทำอะไรกันนะ
มา
ก็กล่าวขอโทษแฟนคลับที่แบบว่า
ไม่ได้ตอบ
บางทีก็ไม่ได้
อันนี้พี่ว่าหว่าไปแล้วอ๋อใช่
ไม่ได้ตอบ
พี่ว่าหว่ามา
สวัสดีค่ะ
นี่พี่ว่าบ่าค่ะ
ใหญ่นมพี่หว่านะ
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่จะบอกว่าจริงๆทุกคนอาจจะตอบทุกคอมเมนต์แต่ว่าอาจจะตอบไม่ได้ทุกคอมเมนต์อาจจะตอบคอมเมนต์ที่ว่าสามารถชัดๆดูไหมตอบได้คือตอบรวมทีเดียว
ใช่
เข้าใจความหมายเนอะ
สำหรับคนที่ส่งของฝากมานะคะ
นี่
ก็ต้องขอบคุณมากแล้วก็คนที่กำลังจะส่งมาก็เหมือนกันต้องขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลย
ส่งมาแล้วด้วยพี่เพื่อนพี่นี่ที่อยู่สวีเดนฝากมาให้บัวผุดยอดยาหยี
อุ้ยมีด้วยเหรอ
มีจ้ะจากสวีเดนส่งมา
ขอขอบคุณอย่างแบบว่าอย่าง
สวีเดนเลยเหรอ
ค่ะ
ป้าที่เราไปถึงนู่นเลย
แต่วันหลังขอเป็น
ด้วย
แต่วันหลังขอเป็นของกินดีกว่าเพราะว่าจะได้แบ่งกันได้
อยากออกโซเชียลมั่ง
ถึงจะส่งมาชิ้นเดียวดิฉันก็จะแบ่งให้หมดทุกคนเหมือนกัน
เอามีดสับ
ขอเป็นอันนี้ได้ค่ะขอเป็นทองบาท
เก่ง มาเป็นทองเป็นทองอะไรหล่อนแถมทองให้ทุกวัน
โอเค
โอเค อุ้ยอันนี้ตั้ง
นี่คือหนูค่ะหนูของบนโรงเราเลี้ยงหนูเอาไว้
ตั้งไหล
หนูลงเราตัวใหญ่มากเลยค่ะ ไม่ต้องเสือว่ารู
ค่ะแล้วก็ไม่มีอะไรมากเนาะวันนี้เราก็
ไม่มีอะไรมากก็แค่นั้นแหละก็แค่
มาขอโทษ
อยากมาบอก
ใช่ที่ไม่ได้ตอบ
บอกแฟนคลับว่าไม่ได้ตอบถ้าเกิดว่าไม่ได้ตอบนะคะ
ขออาราธนาพรจากคุณพระศรีรัตนตรัย
ให้คุ้มครองแฟนคลับทุกคนทุกคนสำหรับมื้อนี้แล้วก็ต้องมาขอโทษแฟนคลับทุกคนทุกคนนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าดิฉันไม่ได้ตอบข้อความหรือว่าตอบคอมเมนต์เอียงก็แล้วแต่ฉันอาจสินอนรับหรือว่าฉันอาจจะกินข้าวอยู่หรือเฮ็ดงานอยู่ ก็ขอให้แฟนคลับทุกคนทุกคนเข้าใจนะคะเนาะสำหรับมื้อนี้แล้ว
สาธุ
ค่ะก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เขามาไลค์ให้กำลังใจให้เขามาติดตามใน
ขอบคุณหลายๆ
Socialcam ก็ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้สำนีกันเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ